ทางทางโนนสว่างนาบ่อ ของสนอยมาแล้ว ตัวมาสองบ่แม่นบ่ ไปแล้วบ่
สุขสบายดีพี่น้องสบายดี เอฟ ซี ทุกๆท่าน ภายในประเทศหรือต่างประเทศหักเพลงทุกท่านเด้อพี่น้องเด้อที่ส่งสม
แต่งกันไปแล้วบ่สอง
ส่งอาติแม่ใหญ่เขียวอยู่เย็นเป็นสุขสุขภาพแข็งแรงมันยืนรุ่งเรื่องพี่น้องเอ้ย อืม มาพบเพาะกับแม่ใหญ่เขียวอีกแล้วพี่น้องเอ้ย ตื่นตามาแจ้งแสงอรุณมือใหม่อยู่ดีแม่งขอบใจหลายๆน้องๆ ตื่นตามาแจ้งแสงอรุณมือใหม่แม่ใหญ่เขียวเกียมมาแต่เสาแต่เสียว
แต่งให้เขาไป
มา
เอาเนี่ยขอ
สวยวิอยากจัดผ้าขาวผ้าน้ำนะเพิ่นก็ว่าเรียบเรียบร้อยเกียมแต่ใส่บาตรหยาดน้ำนะพี่น้องเนาะ
เอาเนี่ยเขาไปเด้อ ที่เขาไปนะ
อืมพร้อมด้วยญาติพี่น้องทุกๆคนพี่น้องเอ้ยตั้งใจ เฮ็ดทำ มื้อนี้เป็นมื้อวัน เป็นมื้อวันปนากิจศพของเพิ่นตอนบ่ายก็ได้เคลื่อนเนาะพี่น้องเอ้ย อืม พี่น้องบ่ทุกๆทุกคน ภายในบ้านลูกๆหลานๆผู้ทำบุญตามทานก็อยู่ดีมีแห้งมีสุขภาพแข็งแรงบ่ทุกๆท่านเด้อพี่น้อง น้องหนุ่งเอ้ย ผู้มา
ไปเลยแม่
สวยเวียกสวยงาน
ไปแม่กันไปเอาอันยาพ่อนะ
อืม แม่ใหญ่เขียวถ่ายรอบๆไปในเขตบริเวณเฮือนของเพิ่นเนาะเฮือนสาวแม่ใหญ่เขียว <coughs> ไปรอ จ้าแม่ใหญ่เขียวก็สิอวยขึ้นเฮือนเนาะพี่น้องเอ้ย <coughs> ครูบาอาจารย์ก็เตรียมมาเนี่ย ฉันจังหันใส่บาตร หยาดน้ำพี่น้องเอ้ย จัดเรียบร้อยเครื่องใส่บาตรเนาะพี่น้อง ผู้บ่าวดำล้านทราย โอ้จัดเรียบร้อย อืมอ่ะจะดีไม่แห้งลานใจละลาย
แล้วมา
อ่ะ พ่อใหญ่คำผุดศิลวัตรเพิ่นก็เกียมมาเลยพี่น้องเอ้ยเรียบร้อย
ตั้งแต่คืนนี่
อืมโดยโดยโดย
นอนประจำเลย
โดย
เรียกยามมันบ่รอด
แม่นหั่นแหละพานำพาลูกหลานเนาะ
เออพอมื้อนี้มันเป็นมื้อสุดท้าย
อืมแม่นฮะ อืมมื้อสุดท้ายอืม
เออมันเป็นมื้อน่ะ
ขอบใจนะดีไม่แห้ง
งามยามดี
<coughs>
ถวาย
โดย
ฌาปนกิจศพ
<coughs> โดยโดย
ของแม่นวลไปสู่สวรรค์ชั้นฟ้าดาวดึงส์พุ่นแหละเด้อมื้อนี้เด้อ
โดย โดย สื่อปกติอ่ะ คนเฮามีเกิดแก่เจ็บตายเห็นไรแหละ ป่าบ่เป็นภัยก็ไปนำกันอุดหลูดเนาะ หลังจากนั้นแม่ใหญ่เขียวก็
สบายดีป่าลุง
อืมขอบใจลูกขอบใจให้ดีไม่แห้งลูก ใหญ่ๆก็ย่างขึ้นเทิงเฮือนกับพี่น้องเอ้ย
ตายเปิดหนังกันมา ว้ายเอาบุญดีกว่าพุทธลา
อ้า
ดื่มลกนำที่สูตรพุทธลาเนี่ยคนรวย
พี่พี่น้องกินข้าวตอนเช้า ตายแล้วบอก
โดยโดย
แม่แม่นี่ได้แม่
ขอบใจอยู่ดีไม่แห้ง กันสันข่าวแต่เช้าเนาะเพิ่น
ตั้งนอกกัน
เพิ่นนอนนอนกลับแต่เพิ่นมาตะวานนี่พี่น้องเอ้ย
กินข้าวเด้อพี่น้อง มาแล้ว
มาแต่เมื่อวานนี้
มายังถากัน
อืม
ข้าวเด้อพี่น้องเอ้ย ถ่ายอยู่เนาะให้เขามายัง เพิ่นมาจังยัง
กินข้าวนำกันเด้อพี่น้องเด้อ เอฟ ซี ซี ทุก เอฟ ซี ทุกๆท่านภายในประเทศหรือต่างประเทศเนาะ ที่ส้มส่องอาเต้แม่ใหญ่เจียวกินข้าวนำแม่ใหญ่จื้นแม่ใหญ่คำพันธ์ แม่ใหญ่
มาบ่ท่านส่งเขาเนาะ
แม่ใหญ่เข็มเนาะ ข้าวนำกันแซ่บๆพี่น้องเอ้ย เป็นเฒ่าเป็นแก่อยู่ในอันเฉพาะ อยู่ใน งานศพพี่น้องเอ้ยญาติพี่น้องอันนี้ก็เป็นหลักเป็นฐานผู้ใหญ่เนาะ
ถ้าเบิ่งคลิปนางเอิญแล้วก็บ่าวทางลาวแล้วก็
อืม
บ่าวอีร้อนขีดเพิ่นนั่นอันมาอัน เพิ่นมาอันพระอ้อยละเช้าเพิ่นกินข้าว
อืม เออเพิ่นถ่ายคลิปคักแน่บ่ อืม
อ่าได้ชุมนางเอิญชุมยา
อ่าหลังจากนั้นแม่ใหญ่เกี้ยวก็สิย่างไปพี่น้องเอ้ย
นั่งนอน
ไปเฮือนครัวบ่อนจัดพาข้าวเรียบร้อยไปแล้วพี่น้อง พาเขา หลานสาวเผาอยู่เนาะพี่น้อง
นับนาทีแป๊บหนึ่งพี่น้องเอ้ย
ขอบ ขอบใจนะ หลานเอ้ยอยู่ดีไม่แห้งพาเขาไปที่เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย หน้าสะอาดสะอ้างพี่น้าพี่น้องเอ้ยจัดแล้วเลยมีอาหารเมนูเนาะ มีหยังแหน่นางเบิ่งมีลาบซีนแกงซีน เนาะอืมปลาหมึกดาดซีนน้ำหวานกุ้งพร้อมด้วยเครื่อง ข้าวต้มขนมพี่น้องเอ้ยเป็นผักอยู่ผักกิน อืมเป็นนา ส้มหนาเบิ่งพี่น้องเอ้ยเป็นอาหารประทานของพระเนาะ
สมเขาบ่ได้ใส่ว่าหมกสม
อืม
มีบ่
มีแล้วก็ซื้อมาเข่งหนึ่ง
ชื่อหยัง
ก็เอามาเสริมเลย
จะเข้าไว้ใส่หมกสมไว้อยู่ข้างใน
สาวจอยลูกตะเด็กพุ่นแหล้วเนาะสาวจอยเนาะ
เที่ยงคืนที่นอน จำบัดนอน
อืมอยู่ดีไม่แห้งร้านขอบใจละลาย จากนั้นแม่ใหญ่เขียวก็สิอวยไปข้างนอกพี่น้องเอ้ย
เราหาให้ Video.Guru
สบายดีพี่น้อง
ขอบใจหลายๆขอบใจหลายๆดีไม่แห้ง ลูกหลานทำบุญทำทาน ผู้เฮ็ด บุญทำทานก็อยู่ดีไม่แห้งเบิดทุกๆท่านเด้อลูกหลานลูกๆหลานๆญาติพี่น้องอยู่เย็นเป็นสุข อืม อัน นักไพ่กัน ยืมในเด้ออันนี้เด้อเกิบให้เด้อ ยืมเกิบในเด้ออ่ะอยู่ดีไม่แห้งหลานอยู่ดีไม่แห้ง ยืมเกิบในเด้อพี่น้องเอ้ย นี่ออกมาตั้งพี่กัน จัดพระขาวพระน้ำหลายขู่หลายคนเนาะญาติพี่น้อง อืม
สบายดีพี่น้อง
อ่าอยู่ดีไม่แห้งขอบใจ มาตะคืนนี่บ่อันยังขอนะ อืม อยู่ดีไม่แห้งขอบมกขอบใจหลายๆ <laughs> สวยกันเห็นได้แหละเนาะมื้อนี้เป็นมื้อวันปปนากิจศพเนาะมันก็หนักแน่หั้นแหละอืม อืม
สบายดีป่าลุง
ขอบใจลูกขอบใจ อ่าโทน้องชายกินทางพี่เนาะน้องชายนี่เนาะ อ่า อยู่ดีไม่แห้งอยู่ดีไม่แห้งน้องหนูเอ้ยขอบใจละลายอ่า ทำบุญทำทานก็อยู่ดีไม่แห้งทุกๆท่านเด้อ น้องๆนุ่งๆลูกๆหลานๆเนี่ยพี่พี่น้อง อืมผมมาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเบิดทุกๆทุกคนเด้อพี่น้องเด้ออยู่เย็นเป็นสุข อืม
อยู่เย็นเป็นสุข
อยู่เย็นเป็นสุขเบิดทุกๆท่าน อืม
เฮ้ย ต่วน กูบอกไปลงหมอแกง
มาฮอดนี้แม่ใหญ่เกียวสิกดคลิปไว้ก่อนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องอาเต้แม่ใหญ่เกียวนี่เด้อพี่น้องเด้อ เพื่อมีกำลังใจสู้ๆต่อไปสุดท้ายขออวยชัยให้พร คุณศรีพระรัตนตรัยแก้วประการทั้งสามจงและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในกุณโลกที่มาปกปักรักษาครอบครัวของพวกท่านให้อยู่ดีมีแรงอยู่เย็นเป็นสุขสุขภาพเข้มแข็งมั่นคงรุ่งเรือง สุขกายสุขใจด้วยเถิด สาธุสบายดี ผิดพลาดประการใดก็โทษอภัยนะพี่น้องเนาะ